เฮ้ย วันนี้เราสองคนมาทำอะไร
เราจะมาแก้แค้น
แก้แค้นเนิร์ด
ใช่
เพราะว่ามันมีคน
ส่งตุ๊กตาให้เนิร์ด
เอาตุ๊กตาให้มา แล้ว น็อตกับเนยล่ะ ให้เนยคนเดียว แล้วน็อตกับเนยล่ะ ทำไมถึงไม่ให้ทำไมน็อตกับเนยถึงไม่ได้ ในเมื่อบ้านเรามีน็อตเนิร์ดเนยอ่ะ
ใช่
ทำไม
จริง
คัดจากอะไรหน้าตาเหรอ หน้าตาเราสองคนไม่ดีตรงไหนดีน้อยกว่าเนื้อตรงไหน
หน้าตา
หน้าตาเราก็ดีอ่ะ
หน้าตาเนิร์ดเดี๋ยวไม่ดี
หน้าตาเราก็ดีใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แต่ทำให้รู้ว่าการที่ให้ตุ๊กตา แค่คนเดียวอ่ะ มันไม่เสมอภาค นะ ดู ว่าเนิร์ดจะได้ตุ๊กตา ของเนิร์ดสภาพไหน นี่เป็นตุ๊กตาที่เราส่งมาให้เนิร์ดเนิร์ดจัดการ
อ้าวว้าว อ้าว
อันนี้เป็นของเฮ้ยกัน
เออ
ดู ฮะ บูดแล้ว เอาไปคืนเนิร์ด
โอเค
เนิร์ดมันอยู่ที่บ้านมันไม่รู้
ใช่ใช่ไม่รู้
ห้ามแบ่งชนชั้น ในเมื่อเนิร์ดได้ น็อตกับเนยก็ต้องได้ดิ ไม่ได้ได้ไงเอาไปคืนมันอย่าให้มันเห็นไป <laughs>